ขวาเลยขวาเลยขวาอย่างเดียวเลย
ขวาฝั่งหมอนะ
ขวาขวา
ทางลึกมาก จริง ระวังด้วยนะ
โอ้
ระวังนะ
ระวังน้ำนะไม่ใช่นะ โอ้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 
ขวาไว้ขวาไว้ ซ้ายมาเลย
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ซ้ายมาเลย
นี่ชนต้นหิน โอ้ โอ้สวยสวยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
สดลื่น
โอเคตรงเลยตรงตรงไป โอเค
โอ้มีสะบัดนิดนึงครับ
โอเคขวาไว้ขวา
สะบัดสั่งลาครับ
จะถึงแล้วใกล้แล้ว
ไหน 400 400
นะครับ เราถึงป้ายแล้ว
เอาแล้วเราไปไงหน้า
ช้างล้มต้นไม้
ใบเฉย
ไม่กิ่งข้างหน้า
แต่ต้นไผ่ แต่ต้นไผ่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลงไปดูก็ได้ครับ
ต้นไผ่ต้องฟัน ล่าสัตว์ตัดไม้ทำลายชาติ
มีทาสีเปล่า
ใช่
ไม่มันไปขวา
เขาลืมไปคำหนึ่งนะติดคุกโอ้โห
โอ้ โหโอ้โห
เจ็บเลยอ๋อมันขึ้นทางนี้ <laughs> มันไม่ได้ไปทางนั้น ขึ้นขวา
เขาข้ามไว้
ลำห้วย อยู่ตรงนี้น้ำไหลไปลำห้วย
เป็นเตียง
โอ้ ผ่านอุปสรรคมาได้
อ้าวแล้วเราก็อยู่แค่ส่องสัตว์เหรอมัน
เตรียมเสบียงนะ สำหรับมื้อเย็นวันนี้
มื้อเย็นต้มยำ
ส่องสัตว์เดี๋ยวส่องสัตว์เดี๋ยวเราส่องตรงนี้กลางคืนนี้ที่โป่งนะ
มันเดินได้แค่ที่คลองตรงเนี้ย
เนี่ย
เดินบ่ได้
โอ้ยอาบน้ำห้องน้ำนี่เหรอ
ก็ไม่ให้เรา
มีแต่ส่องสัตว์ได้อย่างเดียว
เพราะว่าที่คลองนี่ก็คือจะมีหอด้วยไง เนาะ หอดูสัตว์ก็สามารถไปซุ่มดูได้ทั้งคืนเลย
โอ้ย ค่อยคุ้มค่ารถกระแทกเลย
ตรงจุดนี้ที่ไฟส่องไปนี่คือโป่ง ตรงจุดที่ไฟส่องนี่คือโป่งสำหรับสัตว์ลงมากิน แต่ตอนนี้นี่ ผู้คนเยอะเพราะว่าเต็นท์ที่อยู่ ตรงนู้นที่เห็นไฟลิบๆอยู่ตรงนู้นนะ ที่เห็นไฟอยู่ตรงนู้น ก็นักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งหลายคน20 คน แต่ชุดของเราก็คือมีอยู่เพียงแค่นี้ ซึ่งไม่คิดว่าสัตว์จะลงหรือเปล่าไม่รู้คืนนี้ เพราะว่าผู้คนเยอะแล้วก็เสียงดังกัน